วันนี้มาเดินล้อมนะคะ แล้วก็เจอกล่องสุ่มของน้องนี่ Play with Pido Pido ก็เลยเดี๋ยวลองดูอยากได้ก็เลยเอาไปสองบล็อกเลย เหลือสองบล็อกสุดท้ายพอดี แกะเลยเพราะว่าอยากรู้แล้วว่าเป็นอะไร นี่ออกมาแล้ว น่ารักมากแซมแซมน้องเป็นตัวทีวีนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ หน้าบองบองเหมือนพี่โจเลย หน้าเหมือนพี่โจแน่เลย ทุกคนน้องขยับตาได้ ว้ายเหมือนเอาไปพีทีเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ อึ๊บ อีกกล่องหนึ่ง หนึ่งสองสาม อุ้ย น่ารัก น้องนะคะ ขยับตาได้เหมือนกันนะทุกคนนี่ทำตาเหม่อได้ด้วย <laughs> น่ารักมาก